พระสมเด็จหลังรอยนิ้วมือกด เทียบกับพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินครับ มีขนาดกว้างและสูงใหญ่กว่ากัน ตามภาพ พระสมเด็จหลังรอยนิ้วมือกด เนื้อมวลสาร เป็นของหลวงปู่นาควัดระฆัง เป็นยุคหลวงปู่นาค พระสมเด็จด้านหลังมีรอยนิ้วมือสองรอย เนื้อมวลสารเป็นยุคหลวงปู่นาควัดระฆัง พระสมเด็จองค์นี้ เทียบขนาดกับหลังตราแผ่นดิน ความเล็กความใหญ่ โซนเนื้อเป็นยุคเดียวกันกับหลังตราแผ่นดิน